วันนี้นะครับผมนะฮะ มีรถอเนกประสงค์มาแนะนำท่านผู้ชมนะครับผมหลายๆท่านคงดูรีวิวนะครับบ่อยมากๆแล้วนะครับเพราะว่าเป็นรถที่ค่อนข้างนิยมมากๆในประเทศไทยนะครับนิยมสูงมากๆเลยนะก็คือไม่ว่าคุณจะเปิดเว็บไซต์ไหนที่เกี่ยวกับรถยนต์ยานยนต์นะครับหรือว่าจะเป็นเว็บซื้อขายนะครับคุณก็จะเจอกับรุ่นนี้เนี่ยเยอะจริงๆนะผมหรือว่าในช่อง YouTube เองก็ดีนะครับคือเขามีรีวิวเนี่ยเยอะมากๆไม่ว่าจะเป็นมือหนึ่งหรือมือสองนะครับผมเยอะแยะมากมายไปหมดเลยนะครับและในวันนี้นะครับผมก็จะพาท่านผู้ชมมาชมเจ้ารุ่นนี้แหละนะครับนั่นก็คือ Toyota Fortuner Legender สองจุดสี่ ขับเคลื่อนสองล้อตัวรถเนี่ยเป็นโมเดล สองพันยี่สิบเอ็ด นะวันนี้เรามาเล่าประวัติกันดีกว่านะครับผมหลายๆท่านอาจจะคิดถึงนะครับผมว่าเออประวัติมันเป็นยังไงนะครับโดยเจ้า Fortuner นะผมชื่อนี้ Toyota นะครับได้ทำตลาดในชื่อ Fortuner เนี่ยมาตั้งแต่ปี สองพันห้า ย้อนกลับไปนะสมัยนั้นเลยนะครับโดยเขาทำตลาดเนี่ยมีอยู่สามเครื่องยนต์นั่นก็คือเครื่องยนต์ดีเซลนะครับ สองจุดห้า รหัส สอง เค ดี แล้วก็เครื่องยนต์ สามจุดศูนย์ นะครับรหัส หนึ่ง เค ดี นะแล้วก็มีเครื่องยนต์เบนซินนะครับผมรหัส สอง ที อาร์ นะครับ สามเครื่องยนต์นี้นะผมก็จะแบ่งเกรดเป็นรุ่น V และรุ่น G นะครับผมโดยมีให้คุณเลือกเนี่ยทั้งเกียร์อัตโนมัติ สี่ สปีด และเกียร์ธรรมดา ห้า สปีดนะครับผมมีระบบขับเคลื่อน สี่ ล้อในรุ่น สามจุดศูนย์ นะผมที่เป็นแบบ full time นะฮะณสมัยนั้นเนี่ยต้องบอกว่าได้รับความนิยมและแพร่หลายมากๆติดชาร์ตอันดับหนึ่งของรถป้ายแดงนะครับ คือขายดีที่สุดอะในกลุ่มรถประเภท พี พี วี ไม่มีอะไรสู้เขาได้นะครับในชื่อ Fortuner นะครับและถัดขึ้นมาในปี สองพันแปด นะครับผม Fortuner ก็ได้มีการ Minor Change หนึ่งครั้งนะครับผมโดยการ Minor Change รอบนี้เนี่ยก็ได้เพิ่มในส่วนของความปลอดภัยเข้าไปนะครับหรือว่าถ้าเราเรียก Fortuner หน้ายักษ์นั่นแหละนะเพิ่มในส่วนของระบบควบคุมเสถียรภาพการทรงตัว วี เอส ซี นะครับผมแล้วก็เพิ่มในส่วนของ Traction Control นะครับผมหรือว่า ที อาร์ ซี เข้าไปนะครับในส่วนของตัวรถที่เป็นหน้ายักษ์และก็ได้รับความนิยมเหมือนกันนะครับผมแล้วมีสามเครื่องยนต์ให้คุณเลือกเช่นเดิมแต่ว่าเขาจะเพิ่มรุ่นย่อยในรุ่น สองจุดห้า จี เกียร์ธรรมดานะครับผมเพิ่มเข้าไปแล้วก็มีระบบขับเคลื่อนสี่ล้อเพิ่มเข้าไปในรุ่น สองจุดห้า ด้วยนั่นก็เป็นในส่วนของ Fortuner หน้ายักษ์นะครับพอมาในปี สองพันสิบเอ็ด ก็มีการปรับโฉมอีกครั้งหนึ่งนะผมเป็นการปรับโฉมรอบที่สองโดยใช้แพลตฟอร์มเดิมตั้งแต่ปี สองพันห้า นะก็คือ Fortuner หน้าแชมป์นะผมหรือว่าเรียกว่า Big Minor Change นั่นเองนะครับโดยเจ้า Fortuner หน้าแชมป์เนี่ยก็ใช้เครื่องยนต์เหมือนกันนะครับผมเครื่องยนต์แบบเดียวกันรหัสเดียวกันเลย สองจุดห้า สอง เค ดี สามจุดศูนย์ หนึ่ง เค ดี และ สองจุดเจ็ด สอง ที อาร์ ก็คือเป็นเครื่องยนต์เดียวกันแต่ในรุ่น สาม จุดศูนย์หนึ่ง เค ดี เนี่ยนะเขามีการปรับจูนแรงม้าเข้าไปนะครับผมจากเดิมเนี่ยที่เป็น หนึ่งร้อยหกสิบสาม แรงม้านะครับพอมาเป็น Fortuner หน้าแชมป์นะก็ปรับแรงม้าเพิ่มเป็น หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเอ็ด แรงม้านะครับผมแล้วก็ขายมา สอง ปีใช่ไหมเป็นปี สองพันสิบสอง Fortuner หน้าแชมป์ก็มีการปรับในส่วนของเกียร์นะครับผมจากเกียร์ สี่ สปีดอัตโนมัติมาเป็นเกียร์ ห้า สปีดนะครับผมนะแล้วก็มีเพิ่มเรื่องของชุดแต่งรุ่นย่อยเพิ่มเติมอย่าง ที อาร์ ดี Sportivo หนึ่ง ที อาร์ ดี Sportivo สอง นะครับแล้วก็ก่อนที่จะเปลี่ยนเป็นตัวใหม่เนี่ยก็จะมีรุ่น Midnight Shine Edition เข้าไปด้วยนะครับผมนั่นก็คือในส่วนของประวัติคร่าวๆในรุ่นแรกนะครับในรุ่นแรกนะนี่คือรุ่นแรกนะอ่าถัดขึ้นมาในปี สองพันสิบห้า ก็ได้กำเนิด Fortuner รุ่นที่สอง อันนี้เรียกว่า All New จริงๆนะครับผมมีการปรับดีไซน์มีการคิดในส่วนของเชสซีอะไรต่างๆนานาใหม่หมดนะครับโดยเจ้า Fortuner ในรุ่นที่สองเนี่ยนะกำเนิดมาในปี สองพันสิบห้า นะครับผมแล้วก็เปลี่ยนเครื่องยนต์นะครับเป็นเครื่องยนต์ สองจุดสี่ สอง จี ดี นะครับผมนะก็จะเป็นเครื่องยนต์รหัสใหม่และ สอง จี ดี ใช่ไหมแล้วก็เครื่องยนต์ สองจุดแปด หนึ่ง จี ดี นะครับผมพละกำลังตอนนั้นในรุ่น สองจุดแปด เนี่ยอยู่ที่ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเจ็ด แรงม้านะครับผมในส่วนของรุ่นที่เป็น สองจุดสี่ เนี่ยแรงม้าอยู่ที่ หนึ่งร้อยห้าสิบ แรงม้า แล้วก็จะมีในรุ่น ที อาร์ ดี นะครับผมที่มีการร่วมมือกับบริษัท ที อาร์ ดี ในการทำสปริงและช็อคอัพให้มันมีความพิเศษขึ้นกว่ารุ่นเดิม แล้วก็เพิ่มชุดแต่ง ที อาร์ ดี เข้าไปนะครับผมอันนั้นคือในรุ่นปี สองพันสิบห้า จนถึงปี สองพันสิบเก้า นะครับผมถัดมาในปี สองพันยี่สิบ ก็ minor change หนึ่งครั้งนะครับผมก็คือเจ้าโมเดลนี้แหละนะมีการปรับ minor change นะครับผมแล้วก็มีการปรับจูนแรงม้าใหม่ในเครื่อง สองจุดแปด หนึ่ง จี ดี นะครับก็จากเดิมเนี่ยหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเจ็ด แรงม้าปรับเป็น สองร้อยสี่ แรงม้านะครับก็เพิ่มแรงม้าเข้าไปนะครับผมเพิ่มความจัดจ้านเข้าไป แล้วก็มีการเพิ่มในส่วนของรุ่น Legender นี่นะครับ Legender นะครับผมก็จะมีเรื่องของช็อคอัพนะครับผมที่มีเฉพาะรุ่น Legender แล้วก็เพิ่มในส่วนของฟังก์ชันความปลอดภัยในรุ่นของของ สองจุดแปด นะครับผมอันนี้ก็เป็นประวัติคร่าวๆนะครับผมในชื่อ Fortuner นั่นเองนะครับผมนะแล้วหลังจากนี้นะครับผมเราก็จะมาคุยเรื่องของรายละเอียดเจ้ารถคันด้านข้างผมนะฮะก็จะเป็นรุ่นที่สอง Minor Change ของ Toyota Fortuner นะครับวันนี้เราอยู่กับ สองจุดสี่ Legender ขับเคลื่อนสองล้อคันนี้นะครับผมปี สองพันยี่สิบเอ็ด คันนี้วิ่งมาไม่เยอะนะครับวิ่งมาเพียงแค่ สามหมื่นห้าพัน กิโลเท่านั้นเองนะครับผมตอนป้ายแดงในรุ่นนี้เนี่ยออกห้างอยู่ที่ หนึ่งล้านห้าแสนหกหมื่นหกพัน บาทนะครับผมนะแล้วก็เป็นสีขาวมุกหลังคาดำก็ต้องบวก สองหมื่น เข้าไปนะครับถ้าจะเอาสีนี้นะนี่ก็คือในส่วนของราคาตอนป้ายแดงนะครับผมแล้วก็ตอนนี้นะครับ Legender คันนี้เนี่ยราคาน่าสนใจนะครับเพราะว่าวิ่งมาเพียงแค่ สามหมื่นห้าพัน รถปีกว่าๆนะครับผมราคาตอนนี้อยู่เพียงแค่ หนึ่งล้านสามแสนสามหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะครับ ราคานี้ต้องบอกว่าไม่สูงมากนะครับ แล้วก็เป็นรถที่ราคาค่อนข้างแข็งนะใช้งาน ห้า ปี ผมบอกเลยว่าราคาคงลงกว่านี้ไม่เยอะมากนะครับ ท่านใดที่สนใจนะฮะหารถ พี พี วี ที่ราคาตกยากนะครับ ฟังก์ชันดีนะครับผมแล้วก็เป็นที่นิยมแพร่หลายต้องคันนี้เลยนะครับผมเพื่อไม่เสียเวลาเดี๋ยวเราตามไปดูกันเลยครับ เรามาดูสภาพโดยรวมนะครับผมของเจ้า Toyota Fortuner Legender สองจุดสี่ ขับเคลื่อนสองล้อคันนี้นะครับผมคันนี้เป็นรถเพิ่งเข้านะครับไม่ได้มีการทำสีนะเพิ่งเข้ามาสดๆร้อนๆนะครับเมื่อวันเย็นนี้เองนะครับผมในเรื่องของสีนะครับมันก็อาจจะยังไม่ได้เรียบร้อยอะไรมากนะครับสีเนี่ยเป็นสีขาวมุกนะฮะสีขาว white pearl นะมันก็จะเป็นแบบ มีคราบสกปรกนะครับเล็กน้อยนะครับผมแล้วก็มีเรื่องของรอยขีดข่วนบางๆที่เรามองด้วยตาเปล่าก็เห็นเพราะมันเป็นรอยขนแมวนะครับผมอาจจะเกิดจากไม้ปัดฝุ่นผ้าเช็ดรถหรือว่าฝุ่นผงที่มันมาวิ่งบนสีของเรานะครับผมอ่านี่ก็ สภาพเพิ่งเข้าเลยนะครับผมและคันนี้นะครับเป็นแบบเดิมๆไม่ได้มีการตกแต่งเพิ่มเติมนะผม ก็ไม่มีการตกแต่งพวกของแต่งอะไรที่พิเศษเพิ่มเข้ามานะผมคือของเดิมจากโรงงานทั้งหมดนะครับมีตัวอักษรคำว่า Legender ที่ฝากระโปรงอันนี้ก็ติดมาจากโรงงานนะติดมาจากโรงงานเลยนะครับผมเป็นฟอนต์สีดำด้านนะครับผม texture ก็จะแบบสากๆมือนิดนึงนะครับผมดูเท่ดีนะฮะแล้วก็การตกแต่งด้านหน้าพวกกระจังนะครับผมหรือว่ากันชนด้านล่างนี่ก็จะเป็นสีดำเงานะครับแล้วก็เรื่องของความปลอดภัยเขาก็ใส่กล้องรอบคันมาให้ในรุ่น สองจุดสี่ ขับเคลื่อนสองล้ออาจจะไม่ได้เทียบเท่ากับตัวท็อปสุดนะฮะอาจจะไม่มีเรดาร์นะครับผมอาจจะไม่มีตัวจับเลนอะไรพวกนี้นะครับผมแต่ก็ถือว่าให้ความปลอดภัยมาแบบโอเคแล้วนะครับไฟหน้าอัตโนมัตินะครับเป็นแบบ แอล อี ดี นะครับผมดีไซน์ใหม่เป็นดีไซน์ใหม่เป็นแบบ แอล อี ดี ที่เป็นเส้นๆ daytime running สวยมากๆนะครับผมแล้วไฟเลี้ยวจะเป็นแบบ sequential นะครับผมมันจะวิ่งนะครับมันจะวิ่งแบบวิ่งสวยเลยนะในส่วนของไฟเลี้ยวนะครับผมด้านล่างก็มีไฟตัดหมอกมี park sensor นะความปลอดภัยก็ให้มาพอสมควรนะครับมาดูด้านข้างนะผมล้อของเขาไม่ว่าจะเป็นรุ่นย่อยไหนได้ล้อแบบเดียวกันหมดนะครับตรงนี้คือจุดดีนะเพราะว่าเวลาเราขับบนท้องถนนหรือว่าเวลาเราจอดอะไรพวกนี้ มันจะแยกไม่ออกว่าคันนี้เนี่ยเป็นรุ่นท็อปหรือว่ารุ่น low นะครับผมคุณขับรุ่นนี้เป็นรุ่นต่ำสุดเป็นรุ่น low สุดแต่ว่าการดีไซน์อะไรก็เหมือนกับรุ่นท็อปเลยนะครับผมนะฮะล้อของเขาเป็นล้อขนาด ยี่สิบ นิ้วนะครับผมยางที่ใส่เป็นยางปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะฮะก็ถือว่าสภาพยังดีอยู่เพราะว่าลงถนนไม่เยอะนะครับผมเป็นยางปี สองพันยี่สิบเอ็ด ก็จริงแต่ว่าลงถนนเนี่ยก็ สามหมื่นห้าพัน กิโลเท่านั้นถือว่าไม่เยอะเลยนะฮะแล้วก็ในส่วนของโช้คอัพนะครับก็มีการปรับเซตปรับจูนให้เฉพาะในรุ่น Legender นะคุณจะได้สปริงสีแดงได้ช็อคอัพที่มี ความแข็งความหนืดที่ดีกว่ารุ่นปกตินะครับผมทำให้ช่วงล่างของเขายึดเกาะถนนได้ดีกว่าเนาะแล้วก็ระบบช่วงล่างนะครับผมด้านหน้าของเขาเป็น double wishbone พร้อมเหล็กกันโคลงนะฮะส่วนด้านหลังเนี่ยเป็น multi-link แบบ four link พร้อมเหล็กกันโคลงนะครับผมช่วงล่างถือว่ามีการปรับเซตมาได้ดีมากๆนะครับแล้วก็ดิสเบรกของเขาเนี่ยด้านหน้าด้านหลังมีครีบระบายความร้อนทั้งด้านหน้าและด้านหลังเลยนะปกติแล้วเนี่ยดิสเบรกนะครับที่มีครีบระบายความร้อนจะมีเฉพาะด้านหน้าเนาะส่วนด้านหลังก็จะเป็นจานเบรกดิสเบรกธรรมดาแต่ใน Legender เนี่ยคุณได้ ดิสเบรกพร้อมครีบระบายความร้อนทั้งด้านหน้าและด้านหลังเลยนะครับตรงนี้ก็ถือว่าเป็นจุดดีเนาะนะกระจกมองข้างสีดำเพื่อให้เข้าชุดกับหลังคาของเขาที่เป็นสีดำนะครับผมนี่ก็จะดูสวยมีไฟเลี้ยวมีพับเก็บไฟฟ้านะครับผมแต่ในเรื่องของความปลอดภัยที่มีอยู่ใน สองจุดแปด นะครับอย่าง blind spot อะไรเงี้ยไม่มีนะ ยังไม่มีนะครับผมโดนตัดออกไปในรุ่น สองจุดสี่ นะมือจับมีระบบกุญแจอัจฉริยะกุญแจ keyless นะครับด้านล่างมีบันไดนะครับผมเอาไว้ก้าวขึ้นรถได้สะดวกมากขึ้นกันสาดติดตั้งสี่บานนะครับมีราวหลังคาสแตนเลสเอาไว้ติดอุปกรณ์เพิ่มเติมนะครับผมรวมถึงเสาอากาศด้านท้ายที่เป็นครีบฉลามก็ถือว่าโอเคเลยและสีสภาพดีมากนะครับสวยไม่มีรอยเบียดรอยเฉี่ยวเลยนะทีนี้ถัดมาที่ด้านท้ายนะครับผม ในส่วนของด้านท้ายของ Legender นะครับผมการตกแต่งทุกอย่างนะครับไม่ใช่ทุกอย่างหรอกนะแทบจะทุกอย่างจะเป็นสีดำเงาเรื่องโครเมียมอะไรพวกนี้ก็จะไปอยู่ในรุ่นธรรมดานะครับนี่ก็จะเป็นสีดำเงาฟอนต์อะไรก็จะเป็นสีดำเงานะครับผมดูสวยดีนะครับแล้วก็ไฟท้ายเป็น แอล อี ดี นะครับผมพร้อมไฟเลี้ยวแบบ sequential นะฮะมันจะวิ่งวิ่งแบบนี้วิ่งไปนะครับผมเวลาเราเปิดไฟเลี้ยวดูสวยมากๆเหมือนรถยุโรปอ่าแล้วก็การดีไซน์ด้านท้ายก็ดูดุดันนะครับผมกันชนดีไซน์แบบสปอร์ตด้านล่างเป็นสีดำเงานะครับผมแล้วก็มียางอะไหล่แบบ full size ยางอะไหล่ขนาด ยี่สิบ นิ้วนะครับเป็นลายล้อแม็กนั่นแหละ นะขนาด ยี่สิบ นิ้วเลยนะผมเป็นแบบ full size เวลาเกิด เหตุฉุกเฉินนะครับล้อที่เราใส่อยู่เกิดระเบิดเกิด ฉีกขาดนะครับผมหรือว่าไม่สามารถที่จะปะได้แล้วคุณสามารถเอายางอะไหล่และใส่วิ่งต่อไปได้เลยนะผมในความเร็วที่คุณใช้แบบปกตินะผมตรงนี้คือจุดดีของเขานะครับและฝาท้ายของเขาเนี่ยเป็นฝาท้ายไฟฟ้าแล้วก็มีในส่วนของระบบ Kick Sensor นะครับแต่ว่า Kick Sensor ของ Toyota Fortuner นะฮะ มันค่อนข้างที่จะไม่ได้เร็วมากนะครับผมโดยส่วนตัวแล้วเนี่ย ผมเตะสิบครั้งจะเปิดให้หนึ่งครั้งนะครับเอาอย่างนี้เลยผมเตะเนี่ย มันไม่เปิดนะ แต่เขามีนะระบบ Kick Sensor นะ ผมก็ไม่รู้จะทำยังไงเหมือนกันนะครับผมบางท่านเขาบอกว่าผมใช้ไม่เป็น ผมอาจจะใช้ไม่เป็นจริงๆแหละ นะ เนี่ย ผมทำยังไงมันก็ไม่เปิดอ่ะ แต่บางท่านมาปุ๊บเตะเปิดเลยนะครับเออมันก็ ยังไงดีอะตลกดีนะครับเนี่ยผมทำยังไงก็ไม่เปิด <laughs> เออผมอาจจะผิดเองนะครับ ใช้มือเปิดง่ายกว่านี่แบบนี้นะครับผมก็เป็นฝาท้ายไฟฟ้าแบบนี้นะครับแล้วก็ในรุ่น สองจุดสี่ เนี่ยมันจะไม่มีในส่วนของซับวูเฟอร์ด้านท้ายนะ เขาจะใส่ไว้ในรุ่นท็อปเท่านั้นนะครับผมในรุ่น สองจุดแปด ขับเคลื่อนสี่ล้อนะครับผมในรุ่นที่เป็นรุ่นอื่นเนี่ยก็จะไม่มีนะครับฝาท้ายไฟฟ้านะ เนี่ยเซ็นเซอร์ทำงาน ปิดเองประหลาดไหม <laughs> มัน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 แปลกๆเนี่ยผมบอกแล้วว่าเซ็นเซอร์ kick sensor เขาเนี่ย มันมันช้า เห็นปะไม่ติดเนี่ย หรือว่าผมเตะผิดข้างใช่ไหมไม่ช่างมันเถอะนะครับผมอันนี้ก็คือในส่วนของฝาท้ายไฟฟ้านะครับแล้วก็สีด้านท้ายก็สวยนะครับไม่มีรอยชนรอยบุบรอยเฉี่ยวรอยเบียดนะอันนี้ก็คือในส่วนของสภาพสีภายนอกนะครับเดี๋ยวเราไปดูด้านในต่อครับ เรามาดูภายในนะครับของ Legender สองจุดสี่ คันนี้นะผมเป็นรุ่นขับเคลื่อนสองล้อนะครับด้านในของเขาก็จะเป็นเบาะหนังสีดำนะครับผมแล้วก็ตกแต่งด้วยสีแดงนะครับผมเดินตะเข็บด้วยด้ายสีแดงนะครับก็จะดูสปอร์ตนะครับผมมันจะมีอยู่ในรุ่น สองจุดสี่ สองจุดสี่ ขับเคลื่อนสี่ล้อ สองจุดแปด ขับเคลื่อนสองล้อนะครับในส่วนของ สองจุดแปด ขับเคลื่อนสี่ล้อเนี่ยก็จะเป็นด้ายสีขาวนะครับผมแล้วก็ตรงที่เป็นสีแดงที่เบาะก็จะเป็นสีขาวหมดนะครับผมอันนั้นก็คือความแตกต่างระหว่างรุ่นย่อยนะครับตัวเบาะเป็นเบาะปรับไฟฟ้านะครับผมนี่ปรับไฟฟ้าได้แปดทิศทางนะครับแล้วก็มีส่วนของถุงลมด้านข้างนะครับแล้วก็ม่านถุงลมให้รวมทั้งหมดแล้วมีอยู่เจ็ดตำแหน่งนะผมรวมถึงหัวเข่าคนขับด้วยก็คือถุงลมนิรภัยมีให้รอบคันนะครับผมอันนี้ความปลอดภัยเขาจัดมาเต็มเลยนะครับแล้วก็มีในส่วนของกล้องรอบคันนะครับผมอย่างที่แจ้งไปเมื่อตอนหน้ารถเนาะก็มีกล้องรอบคันแสดงผลที่หน้าจอนะครับก็ภาพคมชัดดีนะครับไม่ได้แบบดูไม่รู้เรื่องนะครับก็ดูรู้เรื่องปกตินะครับผมเวลาเราจะถอยหลังหรือว่าเวลาเราจะเข้าซองอะไรเงี้ยกล้องรอบคันก็ช่วยเราได้เยอะนะครับผมทำให้เรากะระยะได้ง่ายขึ้นนะครับแต่ไม่มีระบบช่วยจอดนะมีแค่กล้องให้ดูเฉยๆนะแล้วก็สภาพเบาะคันนี้เนี่ยสวยนะไม่มีแตกลายงาไม่มียับไม่มีถลอกเลยนะครับผมนี่โดยปกติแล้วเนี่ยพวก Fortuner หรือว่ารถที่เป็น พี พี วี ทั้งหลายเนี่ยเบาะตรงเนี้ยมันจะชอบถลอกนะครับผมเนื่องจากว่าเกิดจากเข็มขัดไปเสียดสีนะครับขอบกางเกงเราไปเสียดสีนะครับผมเนี่ยอย่างคุณผู้ชายใส่เข็มขัดอย่างเงี้ยนะใส่กางเกงยีนนะมันก็จะไปถูอย่างเงี้ยบ่อยๆนะครับผมตรงเนี้ยมันก็จะเป็นคราบรอยเปื่อยรอยขาดอะไรเงี้ยคันนี้ไม่เป็นนะครับคันนี้สวยนะครับผมใช้งานมันไม่เยอะไงนะมันก็ยังสวยอยู่นะแล้วก็พวงมาลัยนะครับเป็นพวงมาลัยตกแต่งด้วยลายไม้ด้านบนนะครับผมแล้วก็หุ้มหนังด้านล่างไอ้ที่คุณเห็นเป็นขาวๆเนี่ยไม่ต้องตกใจมันคือคราบสกปรกนะเพราะว่าตอนแรกเนี่ยเจ้าของเดิมเขาใส่ที่หุ้มพวงมาลัยมาไอ้ตัวที่หุ้มพวงมาลัยเนี่ยถามว่ามันมันช่วยในการขับขี่ได้ไหมช่วยได้สำหรับคนที่มือใหญ่นะครับผมอาจจะจับพวงมาลัยเดิมๆแล้วมันเล็กนะก็ใส่ที่หุ้มพวงมาลัยไปแต่มันมีข้อเสียอย่างหนึ่งก็คือมันจะเป็น ความสกปรกเนี่ยมันจะกัดขอบเนี่ยอย่างพวกฝุ่นอะไรมันเข้าไปขังอยู่ข้างในใช่ไหมแล้วเราก็จับใช้งานเนี่ยขอบพวกนี้มันก็จะ ถลอกนะผมเหมือนคล้ายๆกับเคสมือถืออ่ะที่เราใส่ไปนานๆแล้วมันกัดเครื่องเราอย่างนั้นอ่ะอ่ะประมาณอารมณ์ประมาณนั้นนะครับผมแต่เนี้ยมันยังไม่ได้กัดนะมันเป็นแค่คราบสกปรกเฉยๆเนี่ยเอาเล็บขูดๆก็ออกเหมือนกันเนี่ยเห็นไหมเดี๋ยวต้องนี้ทำความสะอาดให้นะครับผมคุณไม่ต้องห่วงนะมันเป็นแค่คราบสกปรกมันไม่ได้เป็นคราบถลอกอะไรนะครับอ่าแล้วก็ฟังก์ชันที่พวงมาลัยนี่ก็จะมีปุ่มควบคุมเครื่องเสียงนะครับผมนี่ปุ่มควบคุมเครื่องเสียงแล้วก็ปุ่มควบคุมหน้าจอ เอ็ม ไอ ดี นะครับเรียกดูชุดข้อมูลมาตรวัดนะครับด้านหลังพวงมาลัยก็จะมี paddle shift นะมี paddle shift ให้นะครับผมไฟหน้าอัตโนมัตินะครับที่ปัดน้ำฝนเป็นแบบหน่วงเวลานะครับยังไม่มีเซ็นเซอร์ตรวจจับละอองน้ำฝนเนาะแล้วก็มีในส่วนของ cruise control ด้านหลังนะครับนี่ cruise control อยู่ตรงนี้นะครับผมเป็น cruise control แบบธรรมดายังไม่มีเรดาร์นะครับในส่วนของเครื่องเล่นตรงกลางนะครับผมนี่หน้าจอใหญ่โตมโหฬารนะครับเป็นเครื่องเล่นหน้าจอสัมผัสนะครับผมรองรับ Apple CarPlay Android Auto นะก็สามารถใช้ Google Map หรือว่าฟังเพลงผ่านแอปพลิเคชันที่เราโหลดไว้ในมือถือได้นะครับก็ถือว่าเป็นจุดดีอย่างหนึ่งนะผมแล้วก็ทำงานได้ไวนะครับผมเชื่อมต่อโดยผ่านสาย ยู เอส บี นะไม่ได้เชื่อมต่อไร้สายนะครับผมเชื่อมต่อโดยผ่านสาย ยู เอส บี นะฮะก็เรามีอยู่แล้วนะครับผมก็เอามาเสียบกับเครื่องเล่นก็สามารถที่จะใช้ Apple CarPlay และ Android Auto ได้ใช้งานง่ายไม่ยุ่งยากอะไรนะครับอ่าแล้วก็ถัดลงมาเป็นเครื่องปรับอากาศนะครับผมก็จะเป็นแบบ Dual Zone ในรุ่น Minor Change ของ Fortuner ที่เป็นรุ่นที่สองโฉมที่สองเนี่ยจะได้แอร์แบบ Dual Zone นะครับแยกอุณหภูมิอิสระซ้ายขวานะครับผมแรงลมอัตโนมัติมีระบบอัตโนมัติหน้าจอแสดงผลดิจิตอลนะครับผมลงมาก็มี Outlet นะครับมี Wireless Charge ด้านล่างนะครับมีที่วางแก้วน้ำนะครับผมแล้วก็คันเกียร์นะครับผมที่เป็นเกียร์หก speed มี Sport Mode Manual Mode ด้วยนะครับผมรวมถึงที่ Paddle Shift ที่พวงมาลัยคุณคุณสามารถที่จะปัดไปทางขวานะครับแล้วก็ shift เกียร์ได้ที่คอพวงมาลัยเลยตรงนี้ก็ถือว่าเป็นความสะดวกแล้วก็เพิ่มในส่วนของการขับขี่ให้สนุกสนานมากขึ้นและยังสนุกกว่านั้นอีกนะครับผมเขามีในเรื่องของ power mode ให้คุณนะครับนี่ถัดลงมาจากเกียร์นะก็จะมีปุ่มสองปุ่มนะครับผมมี Eco กับ Power นะครับผมนะคุณสามารถที่จะเลือกโหมดการขับขี่ได้ว่าต้องการซิ่งหรือว่าต้องการประหยัดนะครับผมคุณสามารถที่จะเลือกได้เลยนะครับอันนี้ก็คือในส่วนของฟังก์ชันภายในนะผมแล้วก็มีเพิ่มออปชันตรงนี้เข้ามาด้วยกระจกตัดแสงอัตโนมัตินะครับโดยก่อนหน้านี้ไม่มีนะในรุ่นก่อน Minor Change เนี่ยจะไม่มีนะครับผมแต่ในรุ่นนี้มีแล้วตัดแสงอัตโนมัตินะครับผมก็ใส่มาให้เหมือนกันเนาะทีนี้เรามาดูด้านท้ายนะครับในส่วนของด้านท้ายนะครับผม เขาก็จะมีระบบแอร์นะครับผมแอร์เนี่ยจะเป็นแอร์เพดานนะนี่เป็นแรงลมแบบอัตโนมัตินะครับตรงนี้ถือว่าดีนะมันหาได้ยากนะครับผมแอร์หลังที่สามารถกด auto แรงลมได้นะครับนี่แล้วก็มีหน้าจอแสดงผลด้วยนะครับเป็นดิจิตอลตรงนี้มีไฟส่องสว่างนะครับผมนะลงมานะครับไม่ใช่นั่งโดยสารอย่างเดียวคุณต้องมีที่ชาร์จแบตนะครับนี่เขาจะมีที่ชาร์จแบตให้เป็น ยู เอส บี Type C เป็น Type C สอง ช่องนะครับ ท่านใดที่ยังใช้ Type A อยู่ก็ต้องไปซื้อเปลี่ยนนะครับผม หรือว่าท่านใดที่ซื้อโทรศัพท์รุ่นใหม่ๆ เขาให้ Type C มานะครับผม อย่าง Samsung Galaxy Note Samsung Galaxy S รุ่นใหม่ๆนะครับผม หรือว่า iPhone รุ่นใหม่ๆเนี่ยเขาจะเป็น Type C นะครับผม แล้วก็เอามาเสียบตรงนี้ได้เลยนะครับ ไม่ต้องไปซื้อเพิ่มนะ แล้วก็มีช่องปลั๊กไฟนะครับเป็นไฟ เอ ซี สองร้อยยี่สิบ โวลต์นะครับ ก็สามารถที่จะเสียบใช้งานได้ แต่เขาเป็นแบบสองขานะ สองขากลม สองขาแบนนะครับผม ถ้าเป็นแบบสามขาก็จะเสียบไม่ได้นะครับผม อันนี้ก็เป็นข้อจำกัดในการใช้งานเนาะ ก็จะประมาณนี้นะครับผม ภายในสวยมาก สวยมากจริงๆ มาดูคันจริงไม่ผิดหวังแน่นอนนะครับ เดี๋ยวเราจะไปดูเครื่องยนต์ต่อครับ เรามาดูเครื่องยนต์นะครับผม โดยเจ้า Fortuner นะครับผม Legender เนี่ยก็ใช้เครื่องยนต์เดิมนะ ไม่ได้มีการปรับจูนแรงม้า ไม่ได้มีการเพิ่มพละกำลังอะไรนะครับผม มันจะไม่เหมือนกับตัว สองจุดแปด นะที่มีการปรับจูนแรงม้านะครับผม โดยเจ้าเครื่องยนต์ สองจุดสี่ เนี่ยก็เป็นรหัสเดิมคือ สอง จี ดี เอฟ ที วี High นะครับผม ก็จะเป็น Super High นะ พละกำลังอยู่ที่ หนึ่งร้อยห้าสิบ แรงม้า แรงบิดอยู่ที่ สี่ร้อย นิวตันเมตรนะครับผม เป็นแบบ Flat Torque นะครับ การขับขี่ก็ตั้งแต่รอบต้นจนถึงรอบกลางนี่ก็คือสบายหายห่วงนะครับผม ในส่วนของรอบปลายเนี่ยคุณก็ต้องใช้ในส่วนของ power mode ช่วย หรือในการ shift เกียร์ช่วยนะครับผม จะทำให้การขับขี่ของคุณได้smooth ลื่นไหล แล้วก็ตอบสนองได้ไวมากยิ่งขึ้นนั่นเองนะครับผมนะแต่ถ้าขับทั่วไปมันก็ไม่มีปัญหาอะไร เพราะว่า Fortuner ถูกเซตออกมาให้ตอบสนองกับเท้าคนไทยเป็นอย่างดีนะครับ ตอบสนองกับเท้าคนไทยยังไงนะครับผม คือเขาเป็นเกียร์ หก สปีดนะครับ เป็น เอ ที เอฟ หก สปีด การขับขี่เนี่ยถ้าคุณเป็นคนขับแบบกระแทกคันเร่งบ่อยๆนะครับผม หรือว่าเร่งแซงบ่อยๆเนี่ยเขาโอเคนะ ไม่มีความหน่วง ไม่มีแต่ต้องมานั่งคิด ไม่เหมือน เอเวอเรสต์ที่เรากระแทกคันเร่งไปเขาต้องคิดแป๊บหนึ่งแล้วก็ค่อยไต่ระดับขึ้นไป อันนั้นคือเป็นของสไตล์ของเขานะครับ มันจะค่อยๆไต่ระดับขึ้นไปนะครับผม แต่ Fortuner เนี่ยเมื่อคุณกระแทกคันเร่งตึ้งเข้าไปนะครับรถมันพุ่งวุ่งไปเลยนะครับผม อันนี้ก็คือเป็นอาจจะเป็นจุดดีก็ได้ หรือว่าอาจจะเป็นจุดด้อยก็ได้นะครับผม อันนี้ก็แล้วแต่มุมมองของลูกค้านะครับผม แต่โดยรวมแล้วขับดีนะครับ โดยรวมแล้วขับดีใช้งานดีทนทานมากในเครื่องยนต์ตัวนี้แล้วก็ในส่วนของเกียร์ตัวนี้นะครับ แล้วช่วงล่างของเขาก็อย่างที่บอกคือในรุ่น Legender เนี่ยเขาก็มีการปรับเซตปรับอะไรหลาย ๆ อย่างนะผมทำให้การยึดเกาะถนนเนี่ยดีขึ้นนะครับ ไม่ล่อนลมนะครับผม ไม่เลื้อยไม่ยวบยาบเหมือนตอนที่ยังไม่ใช่ Legender นะครับ อันนี้ก็ ถือว่าเขาได้แก้จุดด้อยไปแล้วนะครับผม Legender นี่คือจะดีขึ้นกว่ากว่าเดิมเยอะนะครับ แต่ว่าต้องมาลองขับดูก่อนนะ เพราะว่าไลฟ์สไตล์การขับขี่แต่ละท่านไม่เหมือนกันนะครับอันนี้ก็คือในส่วนของสภาพเครื่องยนต์ช่วงล่างและเกียร์นะครับผมสวยนะไม่มีคราบน้ำมันหรือว่าคราบอะไรที่มันทำให้บ่งบอกว่า เครื่องมันโทรมนะครับผมเครื่องยังฟิตอยู่นะครับวิ่งมาแค่ สามหมื่นห้าพัน เองเท่านั้นนะในส่วนของโครงสร้างคันนี้เนี่ยโครงสร้างเดิมสวยไม่มีชนไม่มีพลิกคว่ำไม่มีจมน้ำไม่มีการทำสีไม่มีการพ่นสีใหม่เลยนะเดิมทุกชิ้นส่วนนะครับในส่วนของโครงสร้างเชสซีต่างๆนะครับผมเดิมจริงนะครับสภาพสวยเลยนะครับผมเนี่ยตัวที่เป็นแบบ เขาเรียกอะไรนะขอเกี่ยวใช่ไหมขอเกี่ยวล็อกของฝากระโปรงเนี่ยอันนี้คือของเดิมโรงงานนะมันจะเป็นลักษณะนี้เลยนะแต่ถ้ามันมีการทำสีพ่นสีมันจะมีละอองมาเกาะไอ้ตรงที่มันไม่มีสีเนี่ยมันก็จะเป็นละอองสีขาวๆนะเคยสังเกตไหมผมเคยพาดูหลายครั้งแล้วถ้าสังเกตคุณจะเห็นแหละนะครับรถที่มีการทำสีอย่างที่ผมบอกมันจะมีการพ่นสีใช่ไหมแล้วพ่นสีเนี่ยบางทีเขาไม่ได้ถอดฝาเขาปิดฝากระโปรงหรือว่าแง้มฝากระโปรงไว้พวกละอองสีอะไรมันจะเข้ามาเกาะข้างในนะครับมันก็จะเห็นแบบเป็นรอยพ่นสีอะไรมานะครับผมอันนี้คือของเดิมจริงๆนะครับสีเดิมบางโรงงานนะ แล้วก็ไม่เคยมีการทำอะไรเลยนะครับไม่มีการทำสีขัดสีอะไรเนี้ยนะสีมันก็เลยแบบอมเหลืองๆนิดๆนะฮะอันนี้ก็บอกให้เป็นข้อมูลนะครับผมก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับเจ้า Toyota Fortuner Legender สองจุดสี่ ขับเคลื่อนสองล้อคันนี้เนี่ยรถปี สองพันยี่สิบเอ็ด แท้ๆเลยนะครับวิ่ง สามหมื่นห้าพัน เท่านั้นเองนะครับผมในราคา หนึ่งล้านสามแสนสามหมื่นเก้าพัน บาทนะครับท่านใดที่สนใจก็โทรมาได้เลยที่ ศูนย์ เก้า ศูนย์ หนึ่ง ศูนย์ หนึ่ง หนึ่ง ศูนย์ หนึ่ง เก้า โทรมานัดทดลองขับโทรมาคุยรายละเอียดเพิ่มเติมโทรมาคุยเกี่ยวกับระบบไฟแนนซ์ว่าเงื่อนไขเป็นอย่างไรนะครับผมติดต่อเข้ามาได้ตลอดนะครับสำหรับวันนี้ผมกอล์ฟ ห้าสี่นิวัฒน์ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนและพบกันใหม่ครั้งหน้าสวัสดีครับ